안녕하세요 นี่เปิดคลิปด้วยภาษาเกาหลีไปเลย เพราะพวกเรากำลังจะไป
เกาหลี
<laughs> วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับพี่ดาบด้วย พี่ดาบช่วยพากย์ใช่ไหม
ใช่ แค่นี้แหละ
<laughs> นี่ว่าเราก็ถึงสนามบินอินชอนแล้วนะคะ นี่คนหน้าเด๋อ เดินไม่รู้เรื่องนะคะ
ปึ๊บ
<laughs> รอบนี้พวกเรามาแสดงงานกันที่งาน
Seoul Illustration Fair นะครับ
ใช่ เดี๋ยววันนี้ก็คือมา survey ก่อน แล้วก็พรุ่งนี้ไปจัดบูธนะคะ ก็คือจากสนามบินเดี๋ยวเราจะไปที่ฮงแดเนาะฮงอิก
ใช่ ใช่ของอีก
station
University
ใช่ แล้วก็หากาแฟกินนี่พาพี่ดาไปกิน Blue Bottle นะคะ
ใช่
แล้วก็ค่อยมาเช็คอินที่ที่พัก นี่ อันนี้เป็นเกสต์เฮาส์ที่เราจองมานะคะ อันนี้คือส่วนกลางนะทุกคน มันแบบเล็กๆกระทัดรัดแต่ว่าน่ารักเนาะ
ใช่
น่ารักไหม
แล้วก็ host เขาก็ใจดีมาก
ใช่ พาพวกเราไปซื้อบัตรทีอะไรนะ ทีมันนี่
ๆ ทีมันนี่นะ
เออเนี่ย ห้องเล็กมากแต่ว่ามันแบบ
สะอาด
สะอาดแล้วก็สบายเนาะ
ใช่
ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องน้ำรวมแต่ก็สะอาดมาก นี่ พวกเรากลับมานอนไปประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเนาะ แล้วค่อยออกไปกินข้าวอีกทีหนึ่ง
ใช่
คือมันไม่ไหวเพราะว่าเราบินตั้งแต่แบบตอนเที่ยงคืน แล้วก็ถึงที่เกาหลีตอน7 โมงเช้า คือแบบ <laughs> แทบไม่ได้นอนเลย
มากันแบบเหนื่อยๆ ใช่
เออ
มากันแบบเหนื่อยๆเลย
แล้วเราก็แวะกินอะไร หมูย่างหน้าที่พักเลย แบบใกล้มากอะเดินประมาณ19อะถึง
อืม จริง
<laughs> คือร้านเขาแบบบรรยากาศโอเคเนาะแบบว่า
ดีเลย feel ดี
จริงแล้วก็มีแต่คน local นะคะกิน นี่ อันนี้เป็นไข่ตุ๋นใช่ไหม
ถูกต้อง
เป็นไข่ตุ๋นอร่อยมากร้อนสุดๆ แบบว่าเวลาหิวๆได้กินอะไรอย่างนี้มันรู้สึกดีเนาะมื้อนี้หมดกันไว้เท่าไหร่
32,000 วอน
ใช่ถือว่าราคาโอเคเนาะสำห
ใช่ ราคาดี
รับที่นี่
บริการดีด้วย
ใช่ เขาแบบพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ใช่
แต่ว่าเขาก็พยายามสื่อสารกับเราเนาะ
ถูกต้อง
<laughs> เพราะก่อนหน้านี้เราฟังมาเยอะไงว่าคนเกาหลีเขาจะไม่ค่อยต้อนรับต่างชาติเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราพูดภาษาเขาไม่ได้เขาจะไม่ค่อยอยากบริการ เขาจะแบบบึ้งตึงนิดนึงเนาะ แต่ที่นี่เขา
อืม แต่ยัง
น่ารัก
ก็ยังไม่เคยเจอนะ ตั้งแต่มาวันแรก
อืม วันเดียว
อืม ก็ยังไม่เคยเจอ
รู้เลย <laughs> กินง่ำชนชนคำสุดท้ายกันเสร็จนะคะ พวกเราก็ไปกันต่อที่ฮงแด พวกเรานั่งบัสจากมาโปกูมาที่ฮงอิกเนาะ แล้วก็มาเข้าโอลิฟยังนะคะ เพราะว่าเราอะลืมเอา cushion มา แต่ว่าพอมาดูที่โอลิฟยังอะ cushion มีแต่แบบสีขาวอะทุกคน <laughs> คนที่นี่เขาขาวไง แล้วเราผิวสองสีอะ แล้วเราก็เดินเล่นนะคะ คือจากโอลิฟยังเราได้ของมานิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะมาเอาให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้างเล็กๆน้อยๆสกินแคร์เอยใดนะคะ แล้วก็เดินเล่นที่ฮงแด Street ตรงนี้สักพักใหญ่ๆเลยเนาะ แล้วก็เจอร้านนี้เป็น Sylvanian Hipper ทุกคน ตอนแรกเกือบหลงเชื่อ เราลองเอาไป search ดู เพราะเราไม่เคยเห็นไง เรามันแฟนพันธุ์แท้ซิลวาเนียนไง สรุปของปลอม <laughs> เกือบแล้ว
เอ
แง่เสียดายอ่ะ อยากให้มันมีจริงๆอ่ะ แต่เอามาทำแบบนี้มันก็เศร้าอยู่นะ <laughs> แล้วก็เราทำต้มหูหายที่สนามบินข้างหนึ่งก็เลยจะมาซื้อใหม่ เพราะว่าพกมาแค่คู่เดียว นี่ก็เลยเจอร้านนี้เป็นร้านแบบขายต้มหูสร้อยกิฟอะไรเงี้ย น่ารักน่ารักเยอะเลยอะทุกคนแบบมีให้เลือกเยอะมาก
มีแต่ลายน่ารัก เต็มไปหมด
จริง จริงเราก็ได้มา3คู่นะคะ ตึงอันนี้ลอง1 2 3นี่เป็น3คู่ที่ได้มา แล้วนี้น่าเหมือนพุงป่องไหมเหมือนไหม
เหมือนตอนเด็กเลย
<laughs> แต่มันหูพับอะ
เออใช่
แล้วเราก็กลับมาที่พักนะคะ คือเดินเดินเดินนานอยู่นะเนาะแล้วก็กลับมาที่พัก ซื้อเยลลี่กินแล้วก็ซื้อเบียร์เข้ามากินด้วย แล้วเราก็นั่งดูแมปไปด้วยเนาะว่าพรุ่งนี้เรา
ใช่ว่าพรุ่งนี้เราจะไปจัด
งานที่แบบจากที่ที่พักเราไปโคเอกต้องไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ ใช่
และนี่ก็เป็นเจ้าเมนติงต้องของเราเอง <laughs> พกมาด้วยเพราะว่าเราติดหมอนข้างนะคะ แล้วนี่ดาบก็ชวนเราออกไปซื้อมาม่าเข้ามากินนะคะ คือไม่รู้จักอิ่ม <laughs> แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่2ของวันนะทุกคน แล้วก็จากนั้นเราก็เตรียมตัวที่จะอาบน้ำนะคะ ก็เช็ดหน้ากันก่อน คือเหอะต้มหูปะ ซื้อปุ๊บใส่ปั๊บ วันนี้วันแรกนะทุกคนก็แบบไม่ได้ไปไหนมากนะ ที่ list ไว้ตอนแรกก็ไม่ได้ไปวันนี้เลย เพราะว่าคือมันเหนื่อย <laughs> จากการเดินทาง โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิว มา haul ของกันต่อ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างวันนี้ อันนี้แกะไปแล้ว อันนี้ที่โอลิฟยัง แต่ว่าเดี๋ยวจะไปช็อปอีกรอบหนึ่งที่โอลิฟยัง เพราะว่ามีเพื่อนๆฝากซื้อของด้วย นี่โรมัน อันนี้ซื้อที่ชอบอยู่แล้ว ที่ใช้อยู่แล้ว แล้วก็มีอันนี้ฟรี อันนี้ ราคาถูกกว่าที่ไทยเยอะเลย นี่ว่าหลายๆคนก็น่าชอบ ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่ามีใครเคยใช้ไหม ตลับมันใหญ่มาก เดี๋ยวจะออกมาให้ดู มันเป็น cushion คือเราลืมเอา cushion มา ก็เลยต้องซื้อ cushion ที่นี่ ซึ่ง <laughs> คือผิวเราอะเป็นแบบผิวเหลืองผิวแทนอะไม่ได้ขาวแบบคนเกาหลีอะแล้วคือแบบแต่ละเบอร์ของคนเกาหลีคือแบบขาวมากนึกว่ากระดาษ แล้วอันเนี้ยคือขาวเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็น feel ใสๆอะแต่มันแค่ feel แบบเบลอผิวอะอุ๊ยพับหล่นเดี๋ยวให้ดูตึงอันนี้คือสีนะไม่ต้องตกใจ คือเดี๋ยวมันจะเป็นแบบพอทาลงปุ๊บมันจะเป็นใสๆแล้วมันก็แบบกัน UV นู่นนี่นั่น เดี๋ยวตอนเช้าที่เราแต่งหน้าจะออกไปข้างนอกเดี๋ยว เอาให้ดูกันคือดูตลับดิ ใหญ่มาก ใหญ่มากอะจะเท่าหน้าอยู่แล้วอะของอะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกอะ ซินิกเหรอซินิก ใช่ไหม ใครรู้บอกที เนี่ยมัน SPF 50 PA บวกด้วย หลักๆคือน่าจะแบบช่วยกันแดดแล้วก็ feel เบลอผิวเบลอรูขุมขนอะไรอย่างนั้น ได้อยู่เพราะว่าปกติไม่ได้เป็นคนทารองพื้นไม่ชอบให้หน้าหนักๆอยู่แล้ว ก็เลย โอเค แล้วก็อันนี้อนัวหนึ่งแถมหนึ่งเลิศมากเซรั่มก็เลยแบ่งกระดาษนะ เดี๋ยวเราจะมาใช้กันเลยวันนี้เพราะว่า
จริง
เซรั่มเราหมดพอดีเนาะ
จริงธรรมชาติ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะคะ ดูดีหน้าคือแบบมาถึงหน้าเป็นแบบสิวอะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นเมนด้วยตรงคางก็เป็นสิว แล้วก็เป็นตุยๆตรงแถวๆเนี้ย ตุยๆแบบปวดๆอ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ย ปวดอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นสิวมั้งปวดแบบเหมือนช้ำอ่ะ แต่ก็หัวไม่ได้โขกอะไร โอเค แค่นี้แหละ breeze ไปอาบน้ำก่อน เป็นไงวันแรกก็ประมาณนี้นะคะ เดินฮงแดอยู่แถวๆเนี้ยแหละ ไม่มีอะไรมากวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายไว้
บ๊ายบาย
วันที่2ที่ 3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10มา vlog กันใหม่
ได้เลย
<laughs>